สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วครับพี่โอ้โหรถสวยเข้าใหม่อีกแล้วครับ คันนี้เลขไมล์เพียง 28,000 โลนะครับ รถปี 2022 นะครับ กับ SUZUKI XL7 นะครับผมนะ เป็นตัว GLX ด้วยนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะคันนี้สีดำโคตรสวยนะ สีดำผมว่าสวย เพราะว่ามันเข้ากับชุดแต่งที่เป็นเขาเรียกอะไรเป็นดำด้านตรงนี้นะครับนะ มันดูกลืนกัน ถ้าเป็นสีอื่นมันจะเป็นเหมือนสองสีตัดกัน แต่พอเป็นสีดำปุ๊บผมว่ามันดูลงตัวมากๆสำหรับ XL7 คันนี้นะครับพี่ๆนะ รถปี 2022 นะ เลขไมล์28,000 โล เดี๋ยวสภาพตัวรถเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวไปรับชมพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะครับนะ ด้านหน้าก่อนเลย ด้านหน้าครับ โคมไฟหน้าครับ สวยๆใสๆแบบนี้เลยนะครับนะ เป็น LED นะครับนะ แล้วก็มี Daylight ตรงนี้ให้ด้วยนะครับนะ กระจังหน้านะครับ สีดำด้านตัดด้วยสีโครเมียมตรงกลางโลโก้ใหญ่ๆแบบนี้เลย Suzuki นะครับนะ แล้วก็ไฟตัดหมอกหรือสปอตไลท์นะครับ มีติดตั้งให้แล้วเรียบร้อย ส่วนด้านล่างนะครับ ชายล่างนะครับนะ ก็เป็นสีเงินแบบนี้ให้นะครับ สภาพสวยเลยนะครับนะ สไตล์ รถครอบครัวของแบรนด์ Suzuki นะครับนะ เป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่งของแบรนด์ Suzuki นะครับ ราคาดีนะครับนะ การใช้งานออปชั่นเยอะนะครับ เดี๋ยว เครื่องยนต์เรามาดูกันท้ายคลิปแล้วกัน ผมขอให้ดูภายในภายนอกนะครับ รอบๆคันกันก่อนแล้วกันนะครับนะล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับนะ เดิมโรงงานแบบนี้เลย มาพร้อมกับยางนะครับ ปีใหม่ๆ ปี 22 นะครับนะยางติดรถมานะครับ ยางดันลอปนะ ดอกยังเหลืออีกเยอะนะครับนะล้อแม็กไม่มีลงไม่มีรอยเลยนะครับ พี่ๆเพื่อนๆนะ ได้เป็นดิสเบรกด้านหน้านะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังหน่อยนึง ว่ามีเป็น อ๋อได้เป็นดรัมเบรกนะครับสำหรับด้านหลังนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะ แล้วก็เนี่ยครับคิ้วซุ้มล้อนะ มันเป็นสีดำด้านมันเลยเข้ากับตัวรถสีดำมากๆนะครับนะ แล้วก็ชายบันไดตรงนี้นะครับ เป็นสีบรอนซ์สีเงินนั่นเองนะครับ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะครับนะเครื่องยนต์ VVTi นะครับ มาดูภายในกันนิดนึงแล้วกันนะครับนะ ภายในเปิดมาผมประทับใจมาก ผมว่ามันโคตรสวยนะ กับตรง ดาบ แผงประตูตรงนี้นะครับนะ ได้เป็นสีเงินนะครับ แล้วก็ลายเหมือนคาร์บอน Kevlar เลยนะครับนะ โคตรสวยนะครับ กระจก ฝั่งคนขับนะครับออโต้นะ ที่เหลือก็เป็นไฟฟ้าปกตินะครับ พับกระจกก็ไปแบบไฟฟ้าแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนะ มีช่องใส่แก้วน้ำ1ใบนะครับนะ แล้วก็ปุ่มนะครับได้เป็นปุ่ม Engine Start ตรงนี้นะครับ มี Parking Sensor นะครับ แล้วก็ Traction Control นะครับ ปรับระดับสูงต่ำของไฟหน้าโอ้มีมาให้ด้วย โคตรสุดนะ แล้วก็นี่ครับ ตรงคอนโซล ยังมีเป็นแบบเหมือน Kevlar แบบนี้เหมือนข้างประตูเลย โคตรสุดนะครับ ผมบอกเลยว่าโคตรสุดนะตัวนี้ แล้วก็นะครับหน้าจอขนาดใหญ่นะครับ รองรับ Android Auto Apple CarPlay ได้ด้วยนะครับ Air ได้เป็น Air Auto แบบนี้เลยนะครับนะ สภาพสวยๆ มีช่องเสียบไฟนะครับ 120 วัตต์อยู่ด้านล่าง แล้วก็ USB อยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็ นี่ครับอีกหนึ่งช่องนะ ได้เป็นช่องเขาเรียกอะไรถ้าซื้อน้ำของเซเว่นนะซื้อ1แถม1มาได้มา2ขวดเอาขวดน้ำใส่ลงตรงช่องตรงนี้นะครับพี่ๆนะแล้วเปิดแอร์ทำความเย็นอยู่ได้ตลอดด้วยโอ้โหโคตรสุดนะคิดมาดีคิดมาดีนะ มันทำให้น้ำเย็นอยู่ตลอดด้วยนะครับนะแล้วก็เกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้แบบนี้เลยนะครับดูครับคอนโซลตรงด้านหน้านะครับนะก็ลายเหมือนคาร์บอน Kevlar แบบนี้ติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็เบาะนะครับได้เป็นเบาะหนังกับผ้าผสมกันนะหัวเบาะเป็นหนังปีกข้างเป็นหนังตรงกลางเป็นผ้าแบบไม่เก็บความร้อนนะแบบไม่เก็บความร้อนนะเหมือนเป็นรูเป็นรูด้วยยังไงไม่รู้นะ แต่เป็นผ้าที่ผมรู้สึกเลยว่ามันไม่เก็บความร้อนแน่นอนนะครับแล้วก็มีช่องดึงเขาเรียกอะไรไม่ใช่แอร์2ตัวนะอันนี้มันแอร์ตัวเดียวคอมแอร์ตัวเดียวนะครับแต่มันมีช่องดึงอากาศนะครับดึงความเย็นจากด้านหน้าไปปล่อยให้ ผู้ที่อยู่โดยสารอยู่ด้านหลังนะครับนะ ก็ถือว่าทำมาดีมันเหมือนกับพวกอะไรนะอาเวนซ่าประมาณนั้นนะครับพี่ๆนะเพื่อนๆนะ นะครับเลขไมล์ก็ 20,000 โลแล้วครับรับสายวางสายได้ที่พวงมาลัยตรงนี้เลยนะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับนะอย่างที่บอกไปแล้ว Android Auto อย่างที่บอกไปนะครับก็เชื่อมได้นะครับพี่ๆนะ สภาพสวยมากๆสำหรับภายในนะทั้งนอกทั้งในผมบอกเลยว่าคันนี้เอี่ยมจริงๆนะรถปี 2022 เลขไมล์ 28,000 โลนะเรามาดูเบาะด้านหลังกันบ้างนะครับนะคลิปนี้ผมจะไปแบบเรียวๆนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะถ้าชอบสไตล์แบบเรียวๆรีวิวแบบบ้านๆแบบนี้นะ พูดตามที่เห็นเห็นตามที่พูดนะสวยไม่สวย บอกตามที่เห็นนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะดังนั้นฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับนะนี่เลยนะครับนะช่องพัดลมนะครับที่ดึงความเย็นจากด้านหน้านะครับมาปล่อยให้ด้านหลังนะครับนะผ่านช่องตรงนี้เลยดังนั้นไม่ต้องห่วงครับด้านหลังนี่เย็นเจี๊ยบแน่นอนนะครับเย็นเจี๊ยบแน่นอนนะครับเบาะพับได้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูแล้วกันนะครับนะส่วนเบาะตรงนี้นะครับนั่งได้3คนนะนับจากพนักพิงนะถ้านับพนักพิงทั้งหมดนะครับหัวพิงเบาะเนี่ยครับทั้งหมดคันนี้เป็น7ที่นั่งนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะสภาพโคตรสวยโคตรใหม่ดูนะครับนะแล้วก็มีช่องอะไร power outlet ตรงนี้ด้วยนะครับ120 วัตต์ให้ด้วยนะครับนะนี่สภาพสวยๆเบาะตรงนี้สามารถปรับเอนได้ด้วยนะครับปรับเอนได้ด้วยนะอ่ะไปเดี๋ยวเราไปดูเบาะด้านหลังกันดีกว่าเราดูจากฝาท้ายด้านหลังดีกว่านะแต่เวลาขึ้นไปนั่งนะครับนะขึ้นทางประตูตรงกลางตรงนู้นนะไม่ได้ขึ้นด้านหลังนี้นะครับนะนี่ครับพับโชว์ไว้หนึ่งข้างแล้วนะครับพับเรียบแบบนี้เลยนะครับซื้อต้นไม้ต้นใหญ่ๆซื้อต้นทุเรียนนะเอาไปปลูกเอาเข้าสวนผมบอกเลยนี่คือรถ ครอบครัวอเนกประสงค์อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่โคตรน่าใช้นะมีช่อง นี่วางแก้วน้ำให้หนึ่งช่องนะฝั่งนี้มีไหมเอ่ย ฝั่งนี้ก็จะเหลือหรอครับมีเหมือนกันนะครับนะเนี่ยพับเบาะ พับง่ายๆดูพับง่ายๆแค่เนี้ย ปุ่มเดียวนะครับพับลงไปได้เลยเรียบสนิทแบบนี้เลย วางถุงก๊อฟหรือจะวางต้นไม้กระถางต้นไม้นะทีวี40 นิ้ว3 40 นิ้วสบายๆนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะหัวนงหัวน็อตนะครับเดิมโรงงานนะครับดูนะครับนะเดิมโรงงานไม่มีถอดไม่มีแกะแน่นอนนะครับพี่ๆนะอ่ะโช้คฝากระโปรงนะครับผมโยกให้ดู ไม่มีออสแอดนะไม่มีออสแอดนะฮะโลโก้นะครับ XL7 นะครับโคมไฟท้ายสวยๆแบบนี้เลยนะครับเป็นไฟเบรกแบบ LED ด้วยนะครับนะแล้วก็มีไฟเขาเรียกอะไร Daylight นะของไฟเบรกนะครับนะเวลาเปิดไฟหรี่นะครับจะขึ้นตรงนี้นะโคตรสวยนะครับนะแล้วก็ไฟเบรกตรงที่3ก็อยู่ด้านบนนู้นเลยนะครับ ด้านหลังเซ็นเซอร์มีมาให้2จุดนะครับมาพร้อมกล้องถอยที่อยู่ตรงนี้นะครับ โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะครับโคมไฟไม่มีแตกลายงามไม่มีน้ำเข้านะสีสวยนะมันไม่ใช่ดำจ๋านะพี่ๆนะคันนี้ผมจะบอกแบบนี้นะมันดำแต่มันเป็นดำเหมือนเทาดำแต่เทาดำที่โคตรเข้มนะเกือบจะดำแต่ไม่ดำนะต้องมาดูด้วยตาเปล่าต้องมาดูด้วยตัวเองในกล้องอาจจะเห็นว่ามันดำนะครับนะแต่จริงๆมันเกือบจะดำแต่มันไม่ดำ อ่ะไม่ต้องงงนะพี่ๆเพื่อนๆนะเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันดีกว่าจะสวยแค่ไหนไปครับมาครับมาต่อกันในส่วนของเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่อง 1.5 นะแล้วก็4สูบด้วยนะครับ4สูบเรียงนะ 1.5 4สูบเรียงผมบอกเลยได้ความประหยัดแน่นอนเนี่ยเป็นเครื่อง 1,500 สามารถนั่งได้7คนนะดังนั้นผมบอกเลยคันนี้นะใช้ในเมืองออกต่างจังหวัดก็ได้สบายๆแน่นอนเครื่อง 1,500 ไม่ต้องห่วงนะครับไปได้ทุกที่แน่นอนนะครับนะยกเว้นว่านั่งกัน7คนแบบเต็มๆนะไปขึ้นเขาชันๆโอเคต้องมีความชำนาญในการขับขี่นะแต่ผมเชื่อว่ายังไงมันก็ขึ้นได้นะครับพี่ๆนะอ่ะดูสภาพนะครับสวยๆนะกล่อง ABS ซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับนะหัวนงหัวน็อตหัวโช้คทุกอย่างเบ้าโช้คทุกอย่างนะครับนะแผ่นปิดตัวยางพวกนี้อยู่ครบนะครับหัวน็อตนะครับเดิมๆโรงงานนะฝากระโปรงเดิมโรงงานนะครับนะไม่มีถอดไม่มีแกะไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำมาแน่นอน 100% ทางร้านเราคัดรถให้อย่างดีคัดทุกอย่างคัดสภาพนะครับนะไม่มีชื่อเสียแน่นอนชื่อนี้ PATIPAT ออโต้จำไว้นะครับพี่ๆนะแล้วก็นี่ครับเลขตัวตรงตัวถังนะจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับพี่ๆนะอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับโอเคยังไงก็ฝาก XL7 ของ Suzuki 7ที่นั่งคันนี้ไว้อีก1คันนะเผื่อพี่ๆคนไหนที่กำลังหารถครอบครัว7ที่นั่งราคาเบาๆนะครับพี่ๆนะออกห้างป้ายแดงเกือบ 700,000 บาทนะครับพี่ๆนะและเป็นได้เป็น7ที่นั่งนะถ้า7ที่นั่งแบรนด์อื่นนะผมบอกเลยมีเป็นล้านนะครับนะใครสนใจนะครับนะพี่ๆติดต่อที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลย ID Line ก็ได้หรือโทรมาก็ได้เลยนะครับแล้วเจอกันที่ร้านนะครับพี่ๆนะเดี๋ยวผมพาไปทดลองขับนะครับ รับรองว่าถูกใจติดใจแน่นอนกับสภาพที่โคตรสวยนะครับและเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเจอกันครับสวัสดีครับ